สวัสดีครับ พวกเรามาจาก A E I dot T H คลิปนี้เราจะมาสอนการใช้ S T C หนึ่งพัน นะครับ S T C หนึ่งพัน นะครับ จะมีการจ่ายไฟได้ทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ วิธีการใช้งานของมันคือ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ คือการติดตั้งพัดลมและหลอดไฟนะครับ ระบบ heating นะครับ ตรงหลอดไฟเราจะวางไว้ที่คู่ ห้า กับคู่ หก นะครับ เราสามารถติดตั้งโดยการที่เอาไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จากช่อง หนึ่ง หรือช่อง สอง นะครับ เข้าไปในช่อง ห้า แล้วเสร็จปั๊บ เราเอาหลอดไฟคร่อมที่ช่อง หนึ่ง นะครับ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ต่อไปหลอดไฟอีกด้านหนึ่งเราคร่อมที่ช่อง หก นะครับ โดยที่เราเอาไฟเลี้ยงจากช่องที่ สอง ไฟเลี้ยงจากช่องที่สองเนี่ยเข้ามาในช่องที่ช่องที่ห้าครับ โดยการจั๊มกันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ การเชื่อม cooling ครับ คือการเชื่อมพัดลมก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เราสามารถคร่อมตรงได้เลย โดยคร่อมคู่ สาม คู่ สี่ นะครับ จากตรงนี้ และวิธีการ setting ของมันนะครับ คือ หนึ่ง แผงหน้าปัดที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือแผงหน้าปัดที่บอกอุณหภูมิว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะครับ การปรับ setting ข้างล่างนี่คือเวลาหน่วงเพื่อให้ระบบ cooling ทำงานนะครับ แล้วก็อันนี้คือระบบที่จะเปลี่ยนเป็นการ cooling ทำงาน คือถ้าเป็นอย่างนี้คือระบบ cooling จะขึ้นทำงาน สามสิบ องศานะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อถึงที่ สามสิบ องศาปั๊บ ระบบหลอดไฟก็จะก็จะไม่ทำงาน และสิ่งที่ทำงานแทนคือระบบ cooling นะครับ ซึ่งเราก็รอหน่วงเวลาสักพักหนึ่งก่อน เพื่อให้ระบบพัดลมมันทำงานนะครับ เริ่มจากนะครับ การตั้งค่านะครับ เรากด S ค้างไว้ เอฟ หนึ่ง คือการตั้งค่าอุณหภูมินะครับ เช่นเราตั้งทำค่าที่ให้มันที่ทำงานที่ สามสิบ องศาอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ตรงที่ เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง จะเป็นการตั้งค่าให้มันทำงานไวขึ้น เช่น อย่างเงี้ยเราตั้งที่ สาม องศา พอเริ่มเข้าที่ ยี่สิบเจ็ด มันก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ เอฟ สาม เอฟ สาม คือการหน่วงเวลาของ cooling นะครับ ซึ่งการหน่วงเวลาของ cooling อันเนี้ยเลข สาม อย่างเงี้ย ก็จะ cooling อยู่ที่ สาม วินาที ต่อต่อไปก็เป็น เอฟ สี่ นะครับ เอฟ สี่ คือการ calibrate เครื่องนะครับ แบบอุณหภูมิตรงไหมเพี้ยนเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเราก็จะแบบบวกลบกันได้ว่า เออ อยู่ที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างงี้ แบบสมมติค่ามันเพี้ยนจะเดินไป ศูนย์จุดห้า แล้วก็ปรับ ลดลง ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างนี้ วิธีการเปลี่ยนค่านะครับ คือทุกอันก็จะใช้หลักการเดียวกันก็คือ กด S ค้างไว้ แล้วก็ลดก็กดลด ถ้าจะขึ้นก็กดขึ้นนะครับ ทั้ง สี่ ฟังก์ชันใช้หลักการเดียวกันหมดเลย คือ กด S ค้างแล้วก็กดขึ้น กดลง กดขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ โดยเครื่องนี้นะครับ ประโยชน์ของมันก็ใช้สำหรับเป็นพวกการใช้กับกับตู้กกไข่นะครับ เราจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ